สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 ตุลานะครับ วันนี้พามาตามตัวผึ้งนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ตัวเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ดูครับ เยอะจริงๆครับตัวครับ ดูรัศมีการบินครับนี่ครับ ขึ้นแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปทางนี้นะครับ นี่ครับ ไปตามทางนี้นะครับ บินไปตามทางนี้ครับ มาก็มาทางนี้แหละครับ ไปก็ไปทางนี้แหละ นี่ครับ ตัวเยอะมากเลยครับ ไปครับ ไปดูนะครับ มาทางนี้นะครับ เจอรังแล้วนะครับ รังเนี่ยเห็นแล้วครับ แต่จะพามาดูตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกนะครับนี่ครับ ตัดต้นไม้ครับ ตัดกิ่งไม้นะครับ นี่ครับ กิ่งไม้ขวางทางครับ มองไม่เห็นครับ โอ้ดูครับ ดูมันออกจากรังมาครับ ดูนะครับ ดูผึ้งแตกรังครับ นี่ครับ ดูตัดกิ่งไม้ที่มันขวางทางนะครับ มองไม่เห็นมันนะครับ นี่ครับ แหวกไปทางมาครับ ดูครับ ดูตัวมันออกมาครับ ออกจากรังมานะครับ นี่ครับข้างหน้านี่ก็ตัดไว้ครับ แต่ตอนแรกมองไม่เห็นรังมันนะครับ เห็นตัวบินเข้าบินออกทางนี้ครับ เลยรู้ว่ารังอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับมองแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ นู่นครับอยู่ข้างในนู่นครับ ดำๆข้างในนู่นครับ นี่ครับหาช่องให้ดูกันครับ เข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับรังอยู่ตรงนี้นะครับ เจอรังแล้วยังไม่รู้เลยครับว่ามีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเตรียมตัวขอแย่กันดูแป๊บนะครับ มาครับลองแย่ดูก่อนครับ มีอะไรไหมรังก็ <coughs> ทรงก็สวยอยู่นะครับ ทรงก็ดูดีอยู่นะครับรังครับ โอ้ เพิ่งมาเกาะใหม่ครับ ไม่มีอะไรครับ ไปกันเลยครับ